ดราม่ากันต์ กันตถาวรถีบบิวกิ้นกลางรายการ The Masked Singer เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เมื่อถอดหน้ากากมันฝรั่งออกมา กลายเป็นบิวกิ้นพุฒิพงศ์ครับ แต่ปรากฏว่าเขากลับเจอเซอร์ไพรส์กลับนั่นก็คือ เขาถูกพิธีกรของรายการถีบกลางรายการครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นช่วงที่มีการเฉลยครับว่าหน้ากากมันฝรั่งคือใคร และในขณะนั้นบิวกิ้นเองก็กำลังถอดหน้ากากออกมาด้วยนะครับ แต่ความที่มันถอดค่อนข้างยากครับ และอาจจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่นัก พิธีกรของรายการซึ่งดูเหมือนเขาจะหยอกหยอกเล่นเล่นบิวกิ้นนะครับเขาถีบบิวกิ้นไปหนึ่งที แรงถีบอาจจะไม่ได้ถึงกับแรงมาก แต่มันก็ทำให้บิวกิ้นนั้นถึงกับเซไปได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ถีบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทางด้านของกันต์ก็ได้มาพยุงตัวของบิวกิ้นกลับมากลางเวทีอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะของเหล่า commentator ด้วย ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าฉากนี้ของรายการ The Masked Singer ไม่ได้ถูกตัดออกอากาศนะครับ แต่ว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้นำมาโพสต์ และหลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไป ปรากฏว่าแฟนคลับของบิวกิ้นและชาวเน็ตได้เข้ามาดู งานเข้ากันต์ กันตถาวรพิธีกรของรายการ The Masked Singer ทันทีครับ เพราะมีดราม่าเกิดขึ้นในคอมเมนต์อย่างมากมายครับ โดยพวกเขารู้สึกว่าไม่พอใจและมองว่าพิธีกรนั้นไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ บางคนบอกว่าไม่ควรถีบเลยนะ กิ้นกำลังถอดหน้ากาก มองไม่เห็นไม่ทันตั้งตัว แล้วคือถีบ เป็นพิธีกรระดับนี้น่าจะให้เกียรติแขกรับเชิญหน่อย ถึงสนิทไม่ได้แปลว่าถีบได้ บางคนบอกว่าบิวกิ้นนะไม่โกรธหรอก แต่ในฐานะพิธีกรถีบแขกรับเชิญมันควรไหม บางคนบอกว่าในฐานะคนรักบิวกิ้นเราก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้อ่ะควรให้เกียรติกันบ้าง บางคนบอกว่าไม่ได้ติ่งไม่ได้ตามใคร แต่มันไม่ควรจริง ๆ เห็นแล้วยังแบบมันขำตรงไหน บางคนบอกว่าพิธีกรทำแบบนี้ได้ยังไง ไม่สมควรที่จะถีบใครด้วยเท้า แล้วคนโดนถีบก็ดูเหมือนจะไม่รู้เลย เหมือนจะล้มตกเวทีเลย ในขณะที่บางคนก็ตั้งคำถามมานะครับว่า แล้วถ้าคนที่โดนไม่ใช่บิวกิ้นจะมีดราม่าไหมนะ บางคนถึงขั้นบอกว่าเกินเบอร์ไม่สมควร ต้องออกมาขอโทษและพักงานไปสำนึกบ้างว่าทำอะไรลงไป นี่หรือคือพิธีกรที่ได้รางวัลมา